ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช๊อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่า ควันบุหรี่มือสองที่ว่าอันตรายพอๆหรืออาจจะมากกว่าการสูบบุหรี่โดยตรงยังไม่ใช่เพียงปัจจัยเดียวที่ทำลายสุขภาพของเราได้แต่ยังมีพฤติกรรมที่ถ้าบอกไปหลายคนอาจจะนึกตกใจว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันทำลายสุขภาพของเราด้วยหรือซึ่งพฤติกรรมเหล่านั้นจะมีอะไรบ้างเราลองไปดูกันเลยครับ หนึ่ง นั่งทั้งวันสถาบัน Alberta Health Service Cancer Care ประเทศแคนาดาเผยว่าการนั่งอยู่กับที่ติดต่อกันเป็นเวลานานอย่างการนั่งทำงานในออฟฟิศหรือการขับรถเดินทางไกลก็ทำลายสุขภาพของเราได้หลายต่อทั้งโรคมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งปอดโดยมีอัตราผู้ป่วยด้วยโรคนี้เฉลี่ยปีละเกือบ หนึ่งแสนหกหมื่น รายคำนวณแล้วก็พบว่าความเสี่ยงโรคมะเร็งดังกล่าวถือเป็นสองในสามของความเสี่ยงโรคมะเร็งที่มีสาเหตุมาจากการสูบบุหรี่เลยทีเดียวดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ห่างไกลจากโรคมะเร็งทั้งหลายเราก็ควรลุกยืดเส้นยืดสายบ่อยๆหรือลองนั่งทำงานบนลูกบอลโยคะหรือบนบาร์ที่ต้องยืนทำงานดูบ้างก็ได้ สอง บริโภคเนื้อสัตว์และอาหารประเภทไขมันมากเกินไป เนื้อสัตว์นั้นอุดมไปด้วยโปรตีนก็จริงแต่โปรตีนเหล่านี้ก็มี ไอ จี เอฟ วัน หรือ Insulin Like Growth Factor วัน ฮอร์โมนที่มีส่วนกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งได้และผลการศึกษาจาก University of Southern California ก็พบว่าคนที่รับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะในช่วงวัยกลางคนจะมีแนวโน้มเสี่ยงต่อโรคมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่ค่อยได้รับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถึงสี่เท่าและความเสี่ยงนี้ก็เทียบเท่ากับคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำเลยด้วยดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงโรคมะเร็งซึ่งนักวิจัยแนะนำให้ลดการบริโภคเนื้อสัตว์ให้น้อยลงและหันมารับโปรตีนจากพืชเช่นถั่วหรือเต้าหู้แทนหรืออย่างน้อยควรรับประทานผักและผลไม้ให้ได้ทุกมื้อแค่นี้ก็จะช่วยลดปริมาณเนื้อสัตว์ในแต่ละมื้อไปได้บ้าง สาม ทำอาหารด้วยแก๊ส ผลการศึกษาจาก Environmental Health Perspective เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ที่ทำอาหารด้วยเตาแก๊สเป็นประจำ จะมีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ไม่แตกต่างจากควันบุหรี่มือสอง เนื่องจากแก๊สธรรมชาติเหล่านี้ประกอบไปด้วยคาร์บอนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ และฟอร์มาลดีไฮด์ ซึ่งทุกครั้งที่เราประกอบอาหาร เราก็มีโอกาสจะสูดดมสารอันตรายเหล่านี้เข้าไปด้วยตัวเอง ทว่าหากจะลดความเสี่ยงก็ไม่ยาก ผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำให้ติดตั้งเครื่องดูดควัน ซึ่งจะช่วยดูดเอาสารพิษจากแก๊สออกไปได้พอสมควร และหากเป็นไปได้ควรทำอาหารในที่โล่ง โปร่ง มีอากาศถ่ายเทสะดวกด้วย สี่ ใช้น้ำมันผิดประเภท แม้จะประกอบอาหารด้วยเตาไฟฟ้าก็ใช่ว่าจะรอด เพราะหากคุณยังใช้น้ำมันประกอบอาหารผิดประเภทอยู่แล้วก็ ความเสี่ยงต่อโรคภัยชนิดเดียวกับโทษของบุหรี่ก็อาจจะมาเยี่ยมเยียนได้ เนื่องจากผลการศึกษาในแวดวงร้านอาหาร และแวดวงห้องครัว พบว่าเมื่อนำน้ำมันถั่วเหลืองมาใช้ทอดอาหาร และตั้งน้ำมันด้วยอุณหภูมิร้อนจัดอาจนำมาซึ่งสารอัลดีไฮด์และสารพรีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน ซึ่งเป็นสารเดียวกันกับที่พบในบุหรี่ ทั้งนี้ข้อมูลจากกรมอนามัยและกระทรวงสาธารณสุขยังแนะนำมาด้วยว่า เราควรเลือกน้ำมันสำหรับปรุงอาหารให้ถูกประเภท โดยอาหารประเภททอดต้องใช้ความร้อนสูง ควรใช้น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันหมู ซึ่งมีกรดไขมันอิ่มตัวสูง ไม่ทำให้เหม็นหืน และไม่มีความหนืดจากสารโพลิเมอร์ อย่างน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง อย่างน้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันมะกอกเป็นต้น ส่วนอาหารประเภทผัดหรือทำสลัดควรใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง อย่างน้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันอะโวคาโด ซึ่งนอกจากจะปลอดภัยจากสารพิษที่จะเกิดขึ้น จากการประกอบอาหารด้วยน้ำมันผิดประเภทแล้ว การใช้น้ำมันถูกประเภทยังช่วยให้รสชาติอาหารอร่อยขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามการทานไขมันมากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นควรทานในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกทานน้ำมันให้หลากหลาย อย่าบริโภคน้ำมันชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไป และทางที่ดีควรติดตั้งเครื่องดูดควัน เพื่อลดความเสี่ยงจากควันและไอน้ำมันอีกทางด้วย ห้า นอนไม่พอ การนอนไม่พอหรือการนอนไม่หลับเรื้อรังนำมาซึ่งความเสี่ยงโรคหัวใจ โรคสโตรก ความดันโลหิตสูง โรคอ้วนและโรคเรื้อรังอื่นๆ นอกจากนี้ผลการศึกษาชิ้นหนึ่งยังเผยว่าภาวะนอนไม่หลับพบได้บ่อยในกลุ่มสิ่งอมควัน ซึ่งมักจะมีอาการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงเป็นประจำ ที่สำคัญผลการศึกษาจากอุปซาลา University ประเทศสวีเดนยังพบว่าภาวะร่างกายที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็อาจทำให้ระบบประสาทและสมองค่อยๆเสื่อมลง ไม่ต่างจากคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำ หก รู้สึกเหงาบ่อยๆ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริกแฮม บอกให้เรารู้ว่า ความเหงาสามารถบั่นทอนสุขภาพร่างกายของเราได้มากพอกับการเป็นโรคอ้วน หรือการสูบบุหรี่ สิบห้า มวนต่อวันเชียวนะ โดยเฉพาะความรู้สึกเหงาที่เกิดจากความอ้างว้างและโดดเดี่ยว สามารถเพิ่มความเสี่ยงได้ทั้งโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคมะเร็ง ไม่ต่างจากโทษของบุหรี่ที่ทำร้ายสุขภาพของเราเลยทีเดียว โดยพฤติกรรมเหล่านี้หลายคนอาจทำกันมาจนชิน แต่เมื่อรู้แล้วว่าเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยงต่อการเสียสุขภาพ ก็อยากให้ทุกคนลองปรับวิถีชีวิตให้กลายเป็นแนวรักสุขภาพให้มากขึ้น และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านใดนะครับชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไร มาคอยติดตามชมกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ บ